สวัสดีครับผมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลม trader อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันนะฮะในวันธรรมดานะฮะมาดูซิว่าบ่ายๆวันธรรมดาตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้มีแนวรับเก่านะครับ กราฟกำลังวิ่งขึ้นไปนะ อืม แต่อาจจะไม่เล่นกับแนวนี้นะฮะผมว่าเขาน่าจะ ขึ้นไปเล่นกับแนวต้านด้านบนนะ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะ ก็ต้องรอดูว่า จะเป็นยังไง นะครับที่แนวรับเก่าแนวนี้เป็นแนวต้านใหม่อ่ะกราฟเล่นกับแนวนะมีแรงขายดันกลับลงมานะฮะ น่าสนนะ คู่ ยู เจ เป็นไงบ้าง ยู เจ ตอนนี้โหไส้น่ากลัวเหลือเกิน นะครับ อี จี อี เจ ก็ไม่ไหว เอ ยู จี ยู จี ยู มีแนวต้านย่อยอยู่หนึ่งแนวกราฟค่อนข้างที่จะเล่นกับแนวนี้นะฮะ ตรงนี้นะ อาจจะใช้การได้นะครับ แต่เป็นแนวย่อยไปหน่อยอ่ะ แต่ผมว่าถ้าเขาเบรกขึ้นไปน่าสนกว่านะฮะ ต้องเบรกแนวขึ้นไปเบรกแนวก็ไปเจอแนวบนอีก จี ยู ใช้การได้นะครับ มีเส้นกริดอยู่ด้วยหนึ่งเส้นถ้าแท่งนี้ขึ้นไป reject ที่แนวต้านแนวเนี้ยก็มีโอกาสที่จะเข้าออเดอร์ได้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะ แนวต้านค่อนข้างสวยนะฮะ แต่ไม่แน่ไม่น่าจะขึ้นไปละ อี เจ ก็น่าลุ้นนะฮะ อี เจ ก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไป ผมว่าสองคู่เนี่ยคู่ไหนถึงเส้นกริดนะฮะกดได้ แต่ถ้าไม่ถึงก็ต้องปล่อยผ่านนะครับ อี ยู เบรกไปยาวๆแล้วนะ ยู เจ ไม่น่าไหวละไส้ยาวเหลือเกิน ผมว่า อี จี ยังน่าสนอยู่นะ อืม เอ ยู กราฟชุดนี้นะฮะ วิ่งลงมาหารับเก่าตรงนี้นะ อาจจะใช้การได้นะครับ อืม ผมว่า จี ยู น่าสนนะ เจ็คไหม โอเค มีแรงขายเข้ามานะฮะ แล้วก็มีไส้นำร่องลง เพราะฉะนั้นถ้าได้ราคาดีๆ ก็มีโอกาสกดเข้าออเดอร์ได้นะครับ อืม ผมว่ามีแรงขายนะที่แนวต้านแนวนี้ ไปไหม โอเค อืม โอ้ย กระชากขึ้นไปแบบนี้น่ากลัวเหลือเกินนะครับ กระชากเลยแนวไปแล้วอะ แต่ตอนแรกนะฮะ เขามีแรงขายเข้าที่เส้นกริดนะครับ ผมก็รอราคาดีๆนิดนึง แล้วจะกดลงเผอิญว่าเขาทะลุขึ้นไป อะ ถ้ามองถึงการกดลงนะฮะ มุมมองของการกดลงก็ถือว่าออเดอร์นี้ได้ราคาที่ดีมากๆนะฮะ ก็ถ้าทะลุไปก็ยอมนะครับ นั่นมาแล้ว มาแล้ว มันต้องแบบนี้สิ เส้นกริดแนวต้าน ถือว่าสวยงามนะฮะ ออเดอร์นี้นะครับ แนวต้านค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็มีเส้นกริดอยู่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ มีโอกาสกดลงได้ตรงนี้ แนวชัดๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ นะ สวยๆ โอเค ตรงนี้มี สวยงามนะครับ ปิดใต้เส้นกริดพอดีนะ ถือว่า ถือว่ารอดนะ ถือว่ารอดสำหรับออเดอร์นี้นะครับ โอเค เราชนะกันไม้แรกไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ไปลุยกันต่อ ถ้าชนะอีกหนึ่งไม้ก็ถือว่าจบงานนะครับ สำหรับไม้นี้นะครับ อี ยู น่าสนนะฮะ ส่วนคู่ ส่วนคู่อื่นไม่ไหวละ จี ยู ก็น่าสนนะฮะ ถ้าวิ่งลงมาหาแนวรับตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็ ก็ใช้การได้นะครับ มีแท่งไหนน่าสนอีกบ้าง วิ่งลงมาไหม อี เจ ถ้าลงมาถึงเส้นกริดมีโอกาสกดขึ้นได้นะครับ ถ้าไม่ลงมาก็ ก็ปล่อยผ่านนะครับ ลงมาไหม ขอเส้นกริดนะ โอเค แบบนี้ไม่น่าจะลงแล้วนะครับ <laughs> ก็นั่งรอกราฟไปนะครับ ก็ระหว่างรอนะครับ ก็สำหรับท่านไหนมือใหม่หรือมือเก่าก็ได้ที่ต้องการเปิดบัญชีเทรด iq option นะฮะ สามารถกดสมัครลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใต้คลิปมีลิงก์เปิดสมัครบัญชีไว้ให้ก็ใครที่ต้องการเปิดก็กดได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตัวกลม trader ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ผมว่า อี จี เนี่ยน่าลุ้นนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บไส้ดีๆนิดนึง โอเค G U E G E J น่ากดหมดเลยถ้าวิ่งนะ ถ้าถึงเส้น grid นะถ้าถึงเส้น grid ก็น่าจะกดเข้าออเดอร์นะครับ ถึงไหม ไม่น่าถึงละ ไม่ถึงสักคู่เลย อี เจ น่าสนนะถึงไหม ถ้าถึงต้องกดนะ โอเคไม่ถึงไม่เป็นไรนะฮะ เอ ยู น่าสนนะ ไม่ไหว ดูว่าแท่งนี้จบตรงไหนนะครับสำหรับคู่ อี เจ ถ้าจบบนแนวมีโอกาสเข้าออเดอร์นะ ไหวไหม โอเค แบบนี้น่าลุ้นนะครับถ้าถึงเส้น grid นะ มีโอกาสเข้าออเดอร์ได้ ต้องวิ่งไปให้ถึง ถึงไหม ถึงไหม โอเคมี reject นะครับแต่ผมอยากได้ราคาดีนิดนึงอ่ะ มีแรงซื้อนะเห็นไหมมีแรงซื้อ อืมไป โอเคนะฮะผมว่าผมได้ราคาดีนะที่เส้น grid นะครับตรงนี้เป็นกรอบ sideway นะครับทะลุลงมาละคือความเสี่ยงของของออเดอร์นี้ก็คือ เทรนย่อยนะฮะกำลังปรับตัวเป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจนเลยนะครับมี high มี low ที่ต่ำลง นะครับพร้อมที่จะทะลุนะแต่ผมยังคิดว่าผมได้ราคาที่แนวรับแล้วก็มีเส้น grid ด้วย นะครับ คืออย่างน้อยอ่ะปิดบนราคาผมนิดเดียวก็ได้ <laughs> ปิดบนเส้น grid นิดนึงก็ได้ให้ผมชนะหน่อย ขึ้นไป โอเคแบบนี้ไม่น่ารอดแล้วนะครับ อ่ะกราฟเขาทำเทรนอย่างสวยนะครับทำ high ทำ low ที่ต่ำลงเป็นเทรนย่อยเป็นเทรนขาลงนะครับเพราะฉะนั้นก็แพ้ไปนะฮะสำหรับออเดอร์ที่สอง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าตามรูปแบบตามเงื่อนไขรับความเสี่ยงได้ก็กดไป นะครับแพ้คือแพ้นะ ตอนนี้เรายังโอเคอยู่นะเอ้ย ลงมาอีกหน่อยนึง เรายังชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิชนะหนึ่งแพ้หนึ่งถือว่าเสมอตัวได้ไปต่อโหเสียดาย อี ยู คู่นี้จังเลยแต่ไม่เป็นไรนะฮะ ตรงนี้เป็นแนวรับนะน่าจะวิ่งลงมาถึงนะ ถ้าจบ แต่แรงขายเยอะเลยแบบนี้ปล่อยผ่านนะครับ โอ้ยไส้น้ำร่องสวยนะถ้าปิดใต้แนวนี้มีโอกาสเข้าออเดอร์ได้นะถ้าปิดใต้เส้น grid แต่ถ้าไม่ได้ปิดใต้เส้น grid ก็ปล่อยผ่านอ่ะแบบนี้ปล่อยผ่านนะครับ อ่ะ ยู เจ น่าสนนะฮะ ถ้าวิ่งลงมาถึงปลายไส้นะ โหย แต่มาไม่ถึงแล้ว กลับตัวไปละ ไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ย เฮ้ย น่าสนไหมฮะ ขอปลายไส้เลยนะ ตรงนี้เป็นแนวต้านเก่านะครับ ซึ่งเป็นแนวรับใหม่ มีโอกาสเข้าออเดอร์ได้ ถ้าวิ่งลงมาถึงนะ ถ้าไม่ถึงปล่อยผ่านนะครับ ถึงไหม แบบนี้ไม่น่าถึงนะฮะ ไม่น่าถึงก็ปล่อยไปก่อน ตรงนี้มีเส้นกริดนะ ผมว่ายังใช้การได้สำหรับคู่ จี ยู นะครับ ยู เจ ไปซะละ คู่อื่น คู่อื่นยังไม่ชัดนะ ยู เจ ถ้าวิ่งลงมาถึงปลายไส้อีกรอบนึงก็มีโอกาสเข้าออเดอร์ได้นะครับ สำหรับคู่ ยู เจ ว่าจะเป็นยังไง ต้อง ต้องดูนะฮะว่าแท่งนี้จบตรงไหน ถ้าแท่งนี้จบเป็นโดจิเล็กๆ แบบนี้ไม่น่าเข้าออเดอร์ละ ส่วน อี เจ อี จี อี ยู เนี่ยสำหรับผมยังน่าสนอยู่นะฮะ ถ้าวิ่งลงมาถึงแนวรับนะ เอ ยู ตรงนี้เป็นแนวรับเก่านะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านใหม่นะฮะ ตรงนี้เป็นแนวรับเก่านะ แนวรับเก่า แล้วก็เป็นแนวต้านใหม่ มีเส้นกริดอยู่ด้วยพอดี โอ้ พอดีเป๊ะเลย น่าสนนะครับ เอ ยู ส่วนคู่อื่น คู่อื่นตอนนี้ยังไม่มีคู่ไหนที่น่าเทรดสักเท่าไหร่ ผมว่า เอ ยู เนี่ยรอได้นะฮะ ถ้ากราฟวิ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะ แต่จะวิ่งขึ้นไปแบบไหนก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง <laughs> นะครับ ว่าจะเป็นยังไง อ่า ยู เจ แบบนี้น่าสนนะครับ ไส้น้ำร่อง ส่วนคู่อื่นไม่ ไม่ ไม่ไหวละ เอ ยู เนี่ย ไปไหม คือถ้าขึ้นไปถึงเส้นกริดก็กดแล้วนะ ยู เจ ไม่ไหวแล้วนะครับ อืม ขอเส้นกริดนะ เจ๋งไหม โอเค ไปครับ ได้ราคาไม่ดี โอ้โห อะไรเนี่ย แต่ผมว่าผมเห็นจังหวะเขา reject ค่อนข้างแรงที่แนวนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านเก่า ซึ่งเป็นแนวรับใหม่นะครับ แล้วก็มีเส้นกริดอยู่ด้วยนะ ก็หวังว่าเขาจะขึ้นไปปิดบนแนวนะ หรือปิดบน เอส เอ็ม เอ ห้า ด้วยยิ่งดีนะครับ ตรงนี้เป็นกรอบ sideway นะครับ แต่กราฟวิ่งขึ้นมาจากเทรนขาขึ้นเนี่ย ผมว่าหาจังหวะซื้อขึ้นยังปลอดภัยนะ แต่ได้ราคาไม่ดีนะสิ ก็ต้องมาลุ้นดูนะ อ่า ขึ้นไปแบบนี้น่าสนนะฮะ ไปให้สุดนะ ไปก็ไปให้สุดนะ อย่าวิ่งกลับลงมา ห้า วิสุดท้ายไม่ไหวนะ แบบนี้น่าจะวินนะฮะ น่าจะชนะละ โอเค ออเดอร์ที่สามเราก็รอดไปนะครับ เทรนขาขึ้นนะฮะ เป็นกรอบ sideway นะครับ กราฟพักตัววิ่งลงมารับแรงซื้ออีกรอบหนึ่งก็วิ่งขึ้นต่อนะฮะสำหรับออเดอร์นี้ ตอนนี้ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ ถ้าอีกหนึ่งออเดอร์ก็จบงานนะเอ้ย มาแล้ว เจ๊กไหม มีแรงขายเข้านะครับ อืม โอเค นะครับ ผมว่าผมได้ราคาที่ดีที่สุดสำหรับโซนนี้แล้วนะ หวังว่าเขาจะลงมาปิดใต้เส้น grid นะฮะ ตรงนี้เป็นกรอบพักตัวนะครับ กราฟกำลังวิ่งลงมาจากเทรนลงนะครับ ทำเทรนลงมีแนวรับเก่า แล้วก็มีแนวต้านใหม่ มีเส้น grid ด้วยนะฮะ ก็หวังว่าเขาจะวิ่งลงมาหาแนวรับอีกรอบหนึ่งสำหรับกรอบพักตัวกรอบนี้นะครับ เป็นเทรนขาลงหาจังหวะซื้อลงยังปลอดภัยกว่า ถือว่ารอดไหม รอดไหม รอดไหม โอเค เอ้ย อย่านะ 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 อ่า โอเค ถือว่าได้ราคาดีนะฮะ ถือว่าได้ราคาดี ปิดใต้เส้น grid พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทำกำไรไปทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบ กว่าเหรียญนะครับ ก็จำนวนไม้จำนวนเป้าจำนวนเงินถือว่าครบนะครับ กดตามรูปแบบกดตามเงื่อนไขทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมือใหม่หรือมือเก่าลองศึกษาลงมือทำลองฝึกฝนกันดูนะครับผม แล้วก็ยังไงก็เราเรามาเจอกันในคลิปใหม่คลิปถัดไปว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ